สวัสดีครับเพื่อนๆ มาอีกแล้วครับกบดำอย่าเพิ่งเบื่อกันนะเพื่อนๆนะ <laughs> วันนี้กบดำมาบ้านโป่งนะครับแน่นอนมาบ้านโป่งก็ต้องมาซื้อโอ่งไม่ใช่ครับเพื่อนๆ กบดำมาสำนัก ซุปเปอร์นะครับ ซุปเปอร์ออฟโรดนะไม่ใช่ซุปเปอร์ขาไก่นะครับ ตอนนี้ยังไม่เจอเจ้าสำนักมาเลยนะครับผมยังไม่ได้ลงไปไงเพราะแม่งร้อน เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวมาเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อน วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชม รถอีกหนึ่งคันนะครับซึ่งเป็นรถ ออฟโรดซึ่งผมเห็นตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วผมชอบนะครับจริงรถออฟโรดอ่ะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนพอเรามาทำแล้วมันก็ดูมีมนต์ขลังและมีเสน่ห์หมดนะเวลาเรามายกเวลาเรามา แต่งแนวออฟโรดอย่างเงี้ยคันนี้ก็เป็นอีกคันที่มันบอกก็ต้องบอกว่ามันเก๋านะจริงๆมันเป็นออฟโรดในสายพันธุ์ของมันอยู่แล้วนะครับ ก็มันเป็นอีกแนวทางนะอยากให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ มันเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ยนะ ก็อย่าไปเครียดมันครับผมชีวิตคนเราก็ต้องดำเนินต่อไปเนาะ นะครับเราก็ป้องกันดูแลตัวเองนะครับ ออกจากบ้านก็อย่าลืมใช้แมสทุกครั้งนะครับปิดปากปิดจมูกให้เรียบร้อย กับนี้กบดำเป็นห่วงนะจริงๆกบดำก็เป็นห่วงตัวเองด้วยนะแล้วก็เป็นห่วงเพื่อนๆด้วยครับ แล้วก็พก แอลกอฮอล์ติดตัวไว้นะครับหยิบจับอะไรก็ล้างมือล้างไม้ทุกครั้งนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองปลอดภัยต่อครอบครัวปลอดภัยต่อเพื่อนร่วม ใช้ชีวิตนะครับเพื่อนร่วมโลก โอเคครับแล้วก็ฝากอันนี้ด้วย สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสินค้าออฟโรดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวินนะครับ กี่ปอนด์รุ่นต่างๆนะครับ เป็นเชือกเป็นสลิงนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังมาแรงก็คือ Air Lock นะครับ ใครที่สนใจ Air Lock นะครับก็อย่าลืมนะครับ ADM นะครับ เป็นสินค้าคุณภาพที่ราคาจับต้องได้นะครับ แล้วก็มีบริการหลังการขาย
Okay.
มีอะไรพร้อมทุกชิ้นนะครับ ยิ่งเป็น Aerox เนี่ย ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรเลยนะครับ มีทุกชิ้นนะครับ มีให้เพื่อนๆได้เปลี่ยนได้ service หมดนะครับ แล้วก็อะไหล่ของ ADM เนี่ยก็สามารถที่จะ เอาไปเขาเรียกอะไร เอาไปทดแทนหรือเอาไปใส่กับรุ่นต่างๆ ได้หลายหลายรุ่นอยู่นะครับ สามารถใช้ใส่ทดแทนกันได้เลยนะครับ ก็ข้อดีของ Aerox ADM นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ผมบอกนะครับ สินค้าออฟโรดอ่ะเพื่อนๆชอบก็สั่งกบดำได้นะครับ พี่กบผมเป็น FC ผมอยากสั่งกับพี่ได้เลยครับ ก็เบอร์โทรด้านล่างนะครับ ก็เดี๋ยวกบดำก็จะส่งให้เพื่อนๆได้นะครับ หรือเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆอย่างนี้ครับ เหนือใต้อีสานออกตกอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะสั่งตัวแทน ของ ADM ตามอู่ออฟโรดต่างๆ ได้ทั่วประเทศนะครับ แล้วแต่ความสะดวก แล้วแต่ความพอใจนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเราไปดูรถกันนะครับ เอ้ยอย่าลืมด้วย นะครับสปอนเซอร์ผมนะครับล่าแหลกนะครับ ก็ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนาะ เป็นคิดว่า ขายของนิดๆหน่อยค่าน้ำมันให้กบดำแล้วกัน ไว้ทำคลิปเพื่อนๆชมนะครับ แล้วที่สำคัญอย่าซีเรียสนะดูกบดำอ่ะนะครับอย่าไปจริงจังมากนะครับ ดูเพื่อความบันเทิง โอเคนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูรถกันครับ มันอยู่เปล่าวะ ผมยังไม่ได้โทรหามันไงมันร้อนเรื่องดูเพื่อนดูแดดดิผมให้ดูเนี่ย แม่งร้อนแค่ไหนอะดูดิ ถ่ายคลิปเพื่อนๆชมเนี่ยมันร้อนแค่ไหน แต่แม่งต้องทนนะครับโอเคครับ ไปดูกัน สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ขออนุญาตปิดปากนะครับ เพราะว่า <coughs> เพื่อความปลอดภัยของเราด้วยและของเพื่อนรอบข้างด้วยนะครับ แต่ช่วงนี้เนาะก็อยู่กันอย่างลำบากนิดนึงโอเคครับ ต้องบอกว่าผมเห็นแล้วนะครับเพื่อนๆ แม่งหล่อมากครับ ต้องใช้คำว่าหล่อมากๆนะครับ กับในรูปทรงของเขานะ กับ body ของเขานะครับ ซึ่ง สายพันธุ์ของเขาก็ออฟโรดอยู่แล้วแหละแต่เพียงแค่ว่าเรามา จัดทรงใหม่นะครับ กับเติมอุปกรณ์ ตรงนั้นเข้าไปตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็การแต่งการดีไซน์ของเขาเนี่ยต้องบอกว่า แม่งเก๋าสมตัวรถมากอะนะครับ ลงตัวครับ สวยอะนะครับ ก็ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆชมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบออฟโรดแนวนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ ให้เราได้ เก็บข้อมูล เก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ ไป แต่งสรรปั้นแต่งรถที่เรามีอยู่แล้วนะครับ จะใช้คำนี้ นะครับ ก็ไปดูกันนะครับว่ามันเท่ขนาดไหนโอเคนะครับ เชียบเป็นไงครับ เป็นไงหล่อไหมเนี่ยผมถ่ายให้ดูจากด้านหลังก่อน นะครับ เป็นไงเพื่อนๆดูรอบข้างดูรอบข้าง นะ เก๋ครับเก๋ แฝงไปด้วยความดุดันนะครับแล้วก็แฝงไปด้วย ความเก่าของรถตัวรถอยู่แล้วนะครับมองแล้วมันก็เป็นอีกหนึ่ง เอกลักษณ์อีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับท่านที่มีอยู่แล้วนะครับอยากจะอัปเกรด นะครับให้มันเป็นสไตล์ออฟโรดแบบดุดัน ก็ ประมาณนี้ครับทำได้ครับ เท่ครับใช้คำว่าเท่นะ ให้ดูรอบๆก่อนนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆสูงความสูงกับยางอะไรนี่มาลงตัวเลยนะเพราะรถสไตล์นี้นะครับ แต่งแบบประมาณนี้ผมว่ามันกำลัง ไม่เวอร์เกินนะครับไม่เวอร์วังแล้วก็มองแล้ว มันสมกับตัวรถนะครับลงตัวว่าจะเป็นไซส์ยางนะครับที่มัน ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับมีการเปลี่ยนคลาน หน้าหลังนะครับกับไซส์ยาง35นะครับ ลายนี้ก็กำลังมาแรงนะ ตัวเนี้ย สวยมากเลยอะนะครับดูแล้วจิกดินเนี่ย work เลยนะครับ เกาะดินเกาะหินเนี่ยนะโหเกาะดินจิกหินเนี่ย work เลยลายนี้ นะครับยางก็จะเป็นไซส์35แบรนด์นะครับแบรนด์ของเขานะครับ รุ่นนะครับ นี่ก็คือไซส์นะครับ35 คูณ 10.50 ขอบ 16 นะครับ สวยสวย โอเคครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมให้ ทรงเขาอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับให้เจ้าสำนักอธิบายให้ฟังแล้วกันครับแต่ต้องบอกว่าเท่มากนะครับเท่ ออฟโรดนี่มัน จะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่พอเรามาจัดทรงมันเท่ทุกรุ่นเลยนะส่วนใหญ่จะเท่หมดยิ่งตัวนี้ที่มันเก่าอยู่แล้วยิ่งเก่าเข้าใหญ่เลยครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ เจ้าสำนักพอดีติดธุระด่วนนะครับก็ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับเพราะว่าคุยกับเจ้าสำนักเขาแล้วว่า มีการปรับแต่งอะไรบ้างนะครับก็อธิบายเพื่อนๆฟังแล้วกันนะสำหรับเจ้าสำนักทรงเขาพอดีติดธุระด่วนเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเลยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆสนใจ อย่างที่บอกนะครับ ก็งานสำนัก ซุปเปอร์ นะครับ ก็สามารถติดต่อกับทรงได้เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรให้ด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากตัวรถกันเลยนะครับ เท่าที่ถามทรงเนี่ย มันเป็นหน้ากบนะครับ ทรงเองก็ไม่รู้ว่ามันหน้ากบตัวเขาเรียกรุ่นอะไรนะครับ แต่รู้ว่ามันเป็น Jeep หน้ากบ นะครับ ก็จะเป็น body เขาเรียกไม่ใช่ body มันก็ประมาณนี้ครับไม่ยาวมากนะครับ เป็น Jeep หน้ากบนะครับ ก็คันนี้ ก็มาทำการ จัดทรงนะครับ โดยสำนักซูเปอร์นะครับ ก็เริ่มจากตัวนี้นะครับที่ผมเห็นมันจะ ค่อนข้างจะ ถามว่าแปลกไหมมันก็ไม่แปลกหรอกครับ ก็เขาก็ทำกัน เยอะอยู่แต่ นานๆจะเห็นทีนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็น arm ไงนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงล่างก่อนเลยดีกว่านะ ส่วนใหญ่แล้ว เท่าที่ผมเห็นนะ จะเป็น arm นะครับ และท้ายจะเป็นแหนบ แต่คันนี้ วาง ด้านหน้าเป็นลิงก์นะครับ หลังเป็นแหนบนะครับ แต่ทรงบอกว่าขับนิ่งดีนะครับ แต่ทรงติดธุระด่วนก็เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับ ก็เริ่มจาก อย่างที่ผมบอกนะครับ ส่วนใหญ่แล้วตัวนี้จะเป็น Jeep หน้ากบนะครับ คัสซีก็เป็นคัสซีเดิมหมด body เดิมหมดนะครับ คันนี้ด้านหน้านะครับเพื่อนๆเห็นไหมจะเป็นลิงก์นะครับ ลิงก์นะครับ ลิงก์สี่แขนนะครับ ลิงก์หน้านะครับ ก็สร้างสรรค์ปั้นงานโดย สไตล์ของซูเปอร์เขานะครับ ก็เนียบๆนะครับใครที่ชอบงานเนียบๆนะครับนี่ นะครับเห็นไหมครับจะเป็นลิงก์สี่แขนนะครับโอ้โหลิงก์ใหญ่มากเลยนะครับเห็นไหมแขนเนี่ยใหญ่มากเลยครับเนี่ยเบลอเลย แข็งแรงแข็งแรงนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นแหนบ เห็นไหมครับ ก็เต็มนะครับผมถือว่าเต็มนะครับ แน่นอนครับคานก็ต้องใช้คานใหญ่ๆเป็นของ VX80 นะครับ คานจะเป็น VX80 อ่ะเดี๋ยวอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดู ช่วงล่างด้านกลางก่อนนะครับ เห็นไหมครับเกียร์ก็จะเป็น เกียร์ D4D นะครับผม เลือกใช้เกียร์ D4D นะครับ ก็มีการ ตีท่อสแตนเลสออกท้ายเห็นไหมครับ มีการทำจับแท่นกงแท่นเกียร์ นะครับสแตนเลสทั้งเส้นนะ โอเกียร์ก็ตัวเพลาก็ไม่ยาวมากนะครับเพื่อนๆไหมเกียร์ D4D มายันเกือบครึ่งคัน นะครับเพลาไม่ยาวมากไม่ชันด้วยพอรถคันนี้ไม่สูงมากนะครับ โอ้โหมองแลโล่งๆโปร่งๆสบายตานะครับช่วงล่างเห็นไหม ตัวระหว่าง ระหว่างเกลียนี่น่าจะแทบจะอยู่กลางคันเลยนะครับเยื้องๆมาหน้านิดนึงนะครับเห็นไหมดูเพลาเส้นหน้านะครับ กับเพลาเส้นท้ายอ่ะ ความยาวใกล้เคียงกันเลยเผลอๆเพลาหน้าจะยาวกว่า เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็มีเก็บงานเรียบร้อยตามสไตล์ซุปเปอร์เขาอยู่แล้วนะครับ ตัวจับ ขาลิงก็แข็งแรงทนทานนะครับใหญ่โตมโหฬาร แล้วก็ ด้วยรูปทรงรถที่มันเป็นแนวนี้นะครับเขาก็ดีไซน์ บันไดข้างเนี้ยเห็นไหมครับ ซุปเปอร์เขาก็ดีไซน์ให้เข้ากับตัวรถที่เป็น body ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมฮะ บันไดข้างนะครับก็เก๋ครับต้องบอกว่าเก๋นะแล้วเขาก็ดีไซน์ให้เข้ากับตัวรถอ่ะให้มันมองแล้วมัน match กัน เห็นไหมครับดูไกลๆความสูงก็กำลังสวยเห็นไหมครับเพื่อน ถือว่าเท่มากคันนี้นะครับ ใครที่เป็นสาวกก็ ดูแบบอย่างได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูด้านบนก่อนแล้วกันนะครับไหนๆก็มาอยู่ช่วงนี้แล้ว ก็จะมีตี roll bar เหล็กนะครับถัก ขึ้นรูปได้สวยงามแข็งแรงนะครับบึกบึนมากเลยอ่ะ ใหญ่มากครับกี่นิ้ว3 นิ้วเนี่ย แขนเนี่ย นะครับเขาก็ตีให้เข้ากับตัวรถนะ ให้เข้ากับ body ของรถที่มันเป็นทรงนี้นะครับ เขาก็ทำให้มัน เขาเรียกอะไรให้มันลงตัวให้มันเข้ากันนะครับเห็นไหม ดูด้านหลังครับ ก็เก๋นะครับเห็นไหม เข้ากับรถครับคันนี้ถือว่าทรงเขาดีไซน์ให้เข้ากับรถมากเลยอุปกรณ์ที่เติมลงไปนะครับ เหล็กถักใหญ่มากนะครับเห็นไหม รถ Jeep เนี่ยเขาก็จะมีเปิดประตูเปิดด้านข้างกันนะเห็นไหม เอ๊เก๋ว่ะ <laughs> เดี๋ยวดูเดี๋ยวค่อยดูข้างในนะครับภายในก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วล้นๆครับ แล้วก็มาดูด้านหน้านะครับ เดี๋ยวให้ดูโป่งก่อนแล้วกันนะครับไหนๆมาอยู่ช่วงนี้ละ โป่งเขาก็มีการ ตัวนี้น่าจะขึ้นรูปใหม่นะครับโป่งละเห็นไหมครับ ลงล้อนะครับเท่าโป่งเลยไม่ยื่นไม่ล้นนะครับล้นไม่เกิน นิ้วประมาณนิ้วครับนิ้วกว่าๆเนี่ย ดูด้านข้างนะครับ เก๋เก๋ ก็เข้ากับตัวรถนะครับ แล้วก็มีประดงประดับ หวอใช่ไหม คล้ายๆหวอดับเพลิงนะครับเขาก็ เอาง่ายๆรถเขายังไม่ได้ล้างนะครับพอเสร็จเดี๋ยวผมก็มาเลยนะครับเขาไม่ได้นัดเขาล่วงหน้าไง นะครับ ก็มีตีทำไอ้ตัววูด ดับเพลิงอ่ะคล้ายๆพวกรถดับเพลิงหวออ่ะ <laughs> นะครับแล้วก็จัดได้สวยงาม นะครับไฟลงไฟเลี้ยวก็เก๋นะ เข้ากับรถเลยอ่ะเห็นไหมครับเพื่อนๆ ลงตัวลงตัว โอเคโอเคก็ ด้านข้าง ด้านท้ายนะครับด้านหน้า ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับแต่นี้เรามาดูช่วงล่างด้านหน้ากันบ้างนะครับ เดี๋ยวค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับผมอธิบายให้เท่าที่ผมรู้แล้วกันนะครับพอดีทรงเขาติดธุระด่วน ก็ มาแล้วก็ถ่ายให้ดูเลยดีกว่านะครับ คานหน้าก็จะเป็น VX80 นะครับเห็นไหมครับ คาน VX80 แข็งแรงทนทานอยู่แล้วนะครับชาวออฟโรดรู้จักกันดี นะครับ ก็ไอตัวนี้ที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนี่ยตอนที่ผมเอาไปนะครับจะเป็นอย่างเงี้ย ตอนนี้เขาทำตัวจับยึดนะครับ แต่เราจะไปเชื่อมก็ได้แล้วแต่เราแต่สำนัก ซุปเปอร์เขาก็จับน็อตยึดนะครับเนี่ย ก็จะมี arm นะครับกันเซ โอ้แข็งแรงมากนะครับ กันเซนะครับมี กันสะบัด Profender นะครับเป็นแบบสปริงตั้งได้นะครับ เขาก็ ใหญ่โตมโหฬารแข็งแรงทนทานนะครับ ดู จับน็อต3 4 3ตัว ปึ๊กปึ๊กโอ้โห แล้วก็มีสปริงหน้านะครับ เป็นเต้าสปริงนะครับน่าจะเป็น ผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นของ VX ถ้ามองแล้วนะครับพอดี รายละเอียดตรงนี้ต้องเดี๋ยว น่าจะเป็น VX ถ้าที่ผมมองนะครับก็จะมีทำสปริงลงไปนะครับ โช้คก็ ใช้ Profender ปรับ8 monotube นะครับผม ยิงตรงไปข้างล่างนะครับ ดูขา arm เขาใหญ่มากเลยเพื่อนๆที่ขาลิงเขาอะนะ ปรับ8นะครับ งานซุปเปอร์นี่เขาเนียนจริงนะครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ด้านหน้านะ ก็กันชนก็ดิบๆสไตล์ Jeep อยู่แล้วนะครับ สไตล์ Jeep อยู่แล้ว ผมชอบเก๋มากเลยมันทรงมันเก๋นะ Jeep เนี่ย แล้วก็ winch หน้าก็เลือกใช้ของวอนนะครับผม XD 9000 นะครับ XD 9000 ก็ตำแหน่ง winch ก็อยู่ด้านหน้าสวยงามสวยงามครับ นี่มองด้านหน้า สไตล์ Jeep มันต้องอย่างเงี้ยนะครับ ดิบๆนะครับไม่ต้องอะไรมากมาย และยางก็ดุมากลายนี้ดุมากดอกดุมากเพื่อนๆตอนนี้กำลังฮิตกันเลยนะครับ35นะครับผมแม็กก็ ไม่แน่ใจออฟศูนย์น่าจะเป็นออฟศูนย์นะครับแต่ไม่รู้ว่าของอะไรแม็กก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็ไม่ล้นล้อไม่ล้นโป่งนะ พอตีโป่งเข้ามาแล้วมันก็โอเคกำลังโอเคเลยเห็นไหมครับ มีไฟสปอตไลท์น่าจะเป็นของเดิมรถนะมองแล้ว น่าจะบางกับรถครับ ผมชอบไฟเลี้ยวมากเลยเขาเข้าใจหานะ ลงตัวเป๊ะเลย เดี๋ยวค่อยไปดูเครื่องกันนะครับโอเคประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าลงตัวนะครับแล้วก็ อุปกรณ์ก็ไม่ได้ฉูดฉาดอะไรมากมายแต่เขาจัดได้ลงตัวนะครับจัดได้ลงตัว ได้เข้ากันกับตัวรถนะครับตามสไตล์ของมันเลย แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็ตามสไตล์ Jeep อยู่แล้วนะครับมี ไอ้นี่น่าจะของเดิมหมดเลยมองแล้วนะ เห็นไหมครับเพื่อนๆล้อเนี่ย น่าจะของเดิมหมด ไอ้นี่ก็ของเดิมครับกันชนหลังจะเป็นสไตล์เดิมอยู่นะ มาดูด้านล่างครับ คันหลังก็ VX80 นะครับ มีกก กาดกันกระแทก เหมือนหน้านะครับที่ สวยๆครับก็มีการตีท่อสเตนเลสนะครับแล้วก็การจับ ตัวสแลกก็เป็นสไตล์ของซูเปอร์เขานะครับ ต้องบอกว่างานเนียนนะครับแหนบหลังก็เป็นแหนบของซูเปอร์นะครับ แหนบหลังก็เป็นแหนบซูเปอร์ตรงเตงก็เป็นตรงเตงขาไก่นะครับ2ชั้นนะครับ ตัวนี้ก็ยืดได้เยอะนะ นี่ไฟท้ายเท่ไหมน่ารักเลยอันนี้ของเดิมนะเนี่ย ยังอยู่เว้ย เก๋ว่ะ <laughs> นะครับก็แหนบซูเปอร์นะครับ แหนบหลังนะครับแล้วก็ โช้คหลัง Profender นะครับ เขาก็ทำตำแหน่งจับใหม่นะครับ มันก็ โอเคนะลงตัวเลยครับแข็งแรงครับ มีการวางตัว sub tank ไว้ด้านนี้ให้มองเห็นนะครับเห็นไหม มองไปไกลๆเห็นสวยเลยนะครับ วางโช้คแนวเอียงนิดนึงนะครับเอียงองศานิดนึงนะครับปกติ เห็นไหมครับ ด้านล่าง มีการสร้างเต้าแหนบหลังใหม่นะครับของซูเปอร์เหมือนกัน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆประมาณนี้นะ ถือว่าสวยครับ คือง่ายๆเห็นแล้วมันเตะตาเลยอะ ชอบยางมากเลยดอก โอ้ยจิกดินนี่ดีมากเลย กำลังฮิตด้วย นะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้ คันนี้น่าจะยังไม่มีอาวุธอะไรนะถ้าที่ผมมองนะครับพวก air lock น่าจะไม่มี นะครับมียิงท่อออกหลังเห็นไหม เดี๋ยวไปดูเครื่องกันนะครับ ข้างในก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆโล้นๆตามสไตล์นะครับกลางวันนี่ไม่ต้องพูดครับถ้าเย็นๆชิวๆได้นะครับ ดูเขาก็ตี ตัว side roll bar มารับด้านหน้านะครับ เป็นโครงลงมานี่นะครับ ด้านหน้าก็ประมาณนี้ขับเย็นๆน่าจะชิลครับขับกลางวันนี้ คงจะไม่ไหวนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับ ด้านในนะครับก็สไตล์เดิมๆของมันเลยมีการเปลี่ยนเบาะ แล้วก็ชุดเกียร์ก็ตำแหน่งนี้นะครับ เห็นมีที่ปรับไม่แน่ใจว่าปรับอะไรอะน่าจะปรับเบรกป่ะ เห็นไหมครับเหลืองๆนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเครื่องกัน แต่เครื่องคันนี้เด็ดครับ นี่สไตล์ Jeep เขานะครับ เปิดฝากระโปรงต้องเอานี้ออกเห็นไหม มีกัดกระจกด้วยเท่เว้ย ครับอึ๊บ นี่ อึ๊บ โอ้โห หนักพระเจ้าค่ะหนักมากเดี๋ยว มือเดียวไม่ได้สองมือแป๊บนึงมันอึ๊บโอ้ย โอ้ย หนักครับหนัก ชุบ โอ้ย โอ้โห ด้วย body รถที่มันพื้นที่มันเยอะนะครับวางเครื่อง KZ เข้าไปนี้ มองแลโล่งไปเลยละแลเครื่องเล็กไปเลย นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง 1KZ นะครับ KZ Surf นะครับใช่ไหม ไม่แน่ใจนะ แต่มองแล้วไม่เหมือน Surf ครับ ก็เป็น KZ แล้วกันเพื่อนๆมันฝาสูงอะนะครับ โหกิ๊บเลยอะเครื่องอะเครื่องเหมือนเครื่องใหม่เลยเว้ย เฮ้ยกิ๊บแท้ แต่ตัวนี้เท่าที่ดูนะครับเท่าที่ดูนี่ยังเป็นโบเดิมนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้ ผมก็ยังไม่แน่ใจไงผมเอาว่าเครื่องเดิมถ้าผมมองนี่เดิมนะครับ โบก็เดิมหมดเนี่ย โบเดิมนะครับ ก็ ปั๊ม ก็จะเป็นปั๊มไฟฟ้าเดิมนะครับ ก็มีหม้อน้ำเปลี่ยนใหม่นะครับ หม้อน้ำนี่เปลี่ยนใหม่นะ ก็โดยรวมแล้วก็คือเครื่อง KZ นะครับ เกียร์ D4D นะครับ เพื่อนๆสังเกต body ไหม พื้นที่มันเยอะนะ เขาเรียกอะไรหน้าเครื่องมันค่อนข้างจะกว้างพอสมควรนะสำหรับ Jeep ตัวนี้ นี่ยัด 15B ก็ลงสบายเลยเนี่ย <laughs> ครับแบตก็จะอยู่ด้านขวามือเรานะครับฝั่งคนขับนะ แบตเตอรี่นะครับ แต่เครื่องกริบมาก แต่ว่าผมต้องบอกก่อนนะผมไม่ได้ไปลองนะครับทรงเขาไปลองแล้วนะครับทรงเขาไม่ได้ไปลองแล้วทรงเขาบอกว่านิ่งนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับเครื่อง KZ ช่วงล่าง VX80 นะครับเกียร์D4D นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนต้องใช้2มือครับหนักมาก อึ๊บ อ๋อ เอ้ยจุ๊บ อุ๊บ เก๋เก๋ ล็อกเพาะ ล็อกเพาะ ตัวนี้ล็อกไม่ได้ครับตัวนี้มันหลุดไปแล้ว อึ๊บ อ๋อมันหลุดได้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆให้ดูรอบๆอีกทีนะ ก็หวังว่าคงจะชอบกันนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกและเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับให้เพื่อนๆได้ชมกัน สำหรับสาวกออฟโรดนะครับ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็ ให้เพื่อนๆได้ดูรูปแบบนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบสไตล์แบบนี้นะครับเพราะเก๋และเท่และมีสไตล์นะครับ แล้วก็เป็นการจัดสรร ปั้นแต่งโดย สำนักซุปเปอร์นะครับผมซุปเปอร์นะครับโดยซงนะครับเจ้าสำนัก ขอขอบคุณซงด้วยนะครับ ซงบอกติดธุระจริงๆพี่ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมก็อธิบายเพื่อนๆฟังแล้วกันก็สนใจงาน สไตล์แบบนี้นะครับหรือจะสร้างรถสร้างงานก็สามารถติดต่อ ซุปเปอร์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ซุปเปอร์ไว้ให้นะครับเพื่อนๆ ก็ใครที่ชอบ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ กดถูกใจให้กบดำด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆชม เรื่อยๆนะครับแล้วก็ ฝาก พริก ทอดล่าแหลกนะครับ ให้เพื่อนๆช่วยสนับสนุนด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นสาย ประมาณของขบเคี้ยวกินเล่นกินกับข้าวนะครับ มีหลายรสให้เลือกนะครับสไปซี่นะครับ แล้วก็งารสชีสนะครับ และที่สำคัญ สินค้าออฟโรดนะครับอีกหนึ่งแบรนด์ ADM นะครับฝากเพื่อนๆ ใครที่สนใจ ไม่ว่าจะเป็น winch นะครับหรือเป็น Air Rocker เป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับเชือก winch สลิงนะครับก็ สามารถทักกบดำได้นะครับหรือสามารถสั่งตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ คงจะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปต่อไป
Slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the petty.